กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าเนาะมื้อนี้คือสิแปลกหูแปลกตาเนาะแปลกพื้นที่ท่านผู้ชม มื้อนี้ครับบุกเถียงนาน้องดาวเลยท่านผู้ชมเอ้ยไผแต่งน้องดาวนั่นอยู่แต่ไฮ่แต่นาบ่เข้าเมือเฮือนเมือซานจักเทื่อ เฮามาบุกฮอดเถียงเลยมากับน้องนาดสองคนแดดแดดก็บุกมา มาพ้อเพิ่นแกงหน่อไม้ท่านผู้ชมเอ้ยบุญปากก็มี มากินแกงหน่อไม้นำกันเลยจ้า
เฮ้ยเป็นอะไรแซ่บเยอะ
กินแกงหน่อไม้นำกันจ้า เฮ้ยแซ่บบ่เฮ้ย
ยิงดาวแกงสบายดีพี่น้องนางดาวแกงเนาะ
โอ้ยเห็นอาวเห็นอาวนั่งเว้านี่ก็ดีใจเนาะ วู้ดีใจนำ
แน่แน่แล้ว
เออ เห็นได้เว้าแบบนี้ ก็ดีใจแล้ว
จะเขาอะไร
เห็นอาการดีขึ้นเฮาก็ดีใจเนาะ ดีใจนำ
แซ่บแกงหน่อไม้
แซ่บปะ
สีมือไผเฮ้ย
ฝีมือนางดาวจ้า
ป้านางดาวซ้ำว่าเห็ดแซ่บเห็ด แซ่บเห็ดนัวแท้คะ ไปเอาอยู่แถวใดหน่อไม้นะ
แถวหน้านี่แล้ว
โอ้ คือว่าเมื่อกี้นี่ยังไปกินหมักตาลอยู่เฮือนเลยแล่นมาหาละได้แกงแหละหน่อไม้ก็ได้
แม่ละ
ตั้งแต่นั่นนะ
คือไวแท้
หน้าตา
หน้านี่บ่ได้กินจักเทื่อนะเฮ้ย
ที่มึงชวนไปกินเนาะเราไปกิน
ไหวไปแล้ว
หาคุณขึ้นเนาะ
แม่
คนมันบ่ได้สูงเลย
คุณเคยขึ้นได้แล้ว
ในบวชไหมคะ
กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อท่านผู้ชม
มาแซ่บ
อาหารตอนบ่ายเนาะ
แซ่บ
ๆฮ้อนแห้งเดียวนี้
กินซุ่มแซวหลายคนก็สิแซ่บอยู่เนาะ
ทั้งฮ้อนทั้ง
ป้าเถียงนาคือฮ้อน
เถียงนาก็ฮ้อนพอเถียงนา
เป็นหน้าตัวนี้เนี่ยมันไฟขาว
แก้วใหม่ก็ฮ้อน
ไฟขาวกว่านี้ก็มาอบอยู่นี่
เออ
ไข่กระเปื่อยด้วย
ไข่กระเปื่อย
แน่แต่ว่า
มันต่ำเนาะจังหวะนี้นะ
อืม
ต่ำเออ
โอ้โหเหือไว้สุด
หลังคามันต่ำ มันคือหลังคาสูงนะ แซ่บแซ่บ
เป็นอะไรเป็นไก่ก็แม่
แซ่บเฮ้ย
แซ่บปะหมากบวบเด้เป็นใส่หมากบวบหมากมันใหญ่
น้องเขาแจกขาย
เขากินหลังกิน
เพิ่มเหรอ
กินหลายคนแซ่บ
ฮ้อน
ฮ้อนไรกินของบ่แซ่บ เนาะ
แซ่บ
กิน เย็นแล้ว แขกเนาะ
ลมพัดมาอยู่ ก็เย็นกัน
มาวีวีเนี่ย
ลมพัดไปเด้
คันยามหนาวมันมาถึงนี่เนาะ
โอ้ย
มันเป็นหนาว
จนบ่มีมึงอยู่เลย
อ่า
เดี๋ยว
โอ้แกงหน่อไม้แซ่บอันนี้ผู้มีผู้ใดจะได้ไปเป็นแม่ครัวบ่เนาะ เจ้าสุดนี่บ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยอันนี้ตัวบ่ได้เอาใส่ มากินกับบ่
เพลงใส่
เป็นยัง
เอาไปแย่งเลย
แดดๆกับพากันแหวกเก็บผักขะแยงอ่อนเด้นะ
อยู่ในไทยเฮ้ย
ไม่น่าคอยแตกเด้
หน้าอย่างนี้
หลายอยู่ได้
เบิด
ข้าหัวท่านโลดไป เอาช่วงนี้เป็นอันนั้นห่อนจะถึงแดด
แต่เพชรไปหน่อยหนึ่งจัง
แม่นความโตเป็นกระบาย
แต่มันสวยยากเนาะ
แล้วมันกินหน่อยจากออกข้างท้องไว้
มากินข้าวเที่ยงนะเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ใหม่บ่
เฮ้ยเกิดถ้าจะเขาคลิปน้ำสาว
ขนาดบ้านหน้าเนาะ
เคยไปกินได้ถึงเนาะ
อันนี้สนีป้า
ไปกินข้าว ชอบ
ส่องสนีป่าเนาะ
แม่ ต้องเอื้อยสนี
ว่าเคยไปกินตำว่ะ
ยังงามคือเก่าเนาะ
นี่ล่ะมันกินนั่นล่ะ นี่แหละเราไปหมดผลห้าปลา
กินปลาต่อบ่
ไปหมด
อย่างเนาะเอาเพิ่น เดี๋ยวหาหมอ หาหมอมีป่ามันบ่อยู่ห่วยห่วย
บ่
มาตึกเลยแล้ว มาโตเลยแล้ว แม่โอ้ยไปสีกี่ทีอะ ทางก็อยากให้มาเอามากินแหละ
บ้วยบ้วยกับมันน้องใหญ่เฮ้ย
เออมันเย็นเลย ทำชื่อม่วน
บอสจะเอามอง
สะดาวสะดาวเป็นให้มาสู่กินปลา
มากินโลด มา ต้นน้ำน้องซอยกันปีนจับซอย
กินแล้วก็ลง
กินลายบ่
บ่มีนะ
นางวงมหายังมาลิหน้า
เป็นก็ได้คือเขา
อืม
เรียกว่าเพชรจริง
เพชร
หอยหอยบ่เฮ้ย
เพชรนะ เพชรไม่เห็นไหม
โคตรฮอตเลย
เออก็แม่นเย็นๆแห้งคัก
ของหวานบ่เปลี่ยนบรรยากาศไปกินอยู่ผู้อยู่ห่มบ่อนไว้งัวน่ะเนาะ
ห่มม่วงนะ
เออบ่อนไว้โหลดเมื่อกี้เนี่ย
กินทั้งเทียงมันฮอต
หักได้นั่งกินอยู่ผู้ เป็ดไก่ลายเนาะ
เป็นใหม่ก็ฮอตคน
เตียงอยู่พุ่นบ่
ฮอต
เออเขาบอกไปกินอยู่พุ่น
เสือใหม่แล้วก่อน
มื้อหน้าก่อน
หน้าก็
คันเฮามาน่ะไปกินอยู่พุ่นเด้อบ้านนี่เด้อ ห่มม่วง
โอ้ยโดย
<laughs> โดยแม่โดยติ <laughs> ส่วนเราไปกินบ่อนเย็นๆนะผู้ชม
แม่นแหละเนี่ยมันเหาะเนาะ
แม่นทั้งกินทั้งกินแล้วลมพัดเย็นๆมันก็ม่วนมีความสุขเนาะ
จักหม่ำจักหม่ำยังเหินแสบ
หม่ำชัดป่า
บ่ได้จงไว้ให้หมอต้นกล้าบ่
จงจง
จงเด้อ
แล้ว
จงไว้ให้หมอแน่
เอ้ยนอนรับนอนฮ้อน
เออหนา
น้ำเย็น
พัดลมบ่มีบ่
ลมอยู่เฮือนนะ
พัดลมบ่มี
ลมเพ่นะนะ
โอ้ย เอามาเปิดให้ร้านชาย
บ่ก็สิมาอยู่นี่นะ
คนสิตกห้ามหมอลำเรื่องนี่
เอาเรื่องอยู่ใส่อีกบ้าน
โถไม่โถอยู่
ชมพู่นี่
เออใกล้ๆนะเฮ้ยเดี๋ยวจะชวน เวทีเขาใหญ่เขางามได้เฮ้ยแต่สิได้เซิร์งอยู่นะเวทีแน่ไปบ้านนู้น
สาวโสด สาวโสดคือห่าวแท้เนาะ
ก็ห่าวแน่
ห่าวขนาดนี้ยังบ่มีอันผัวนำเขาอยู่ สงสัยห่าวแล้วล่ะเขาบ่เอา
ห่าวห่าวนะบ่ได้ห่าวใส่ผู้ชายเด้อห่าวอยากม่วนได้นางดาวนี่ได้
โอ้นางดาวห่าวอยากม่วนเด้อ
มักม่วนเด้อนางดาว
เห็นคนมาจีบนั่งกะลายสงสัยนั่งบ่เอา
หรือว่าเขาบ่เอานางวะ
สงสัยเขาบ่เอาเนาะที่ได้แฮง เป็น อิ่มนะ
แบบว่าเขาก็สิย่านนางเว้าตรงนี่แหละเนาะท่านผู้ชม
ตรงไปตรงมาเนาะ
แม่น
คนเลือกบ่เป็นนะ
แม่น
แซ่บหลายจนบ่ปากเนาะจับจับ
แม่นกินจับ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 เลยจะบ่ปากบ่ติง ความแซ่บความนัวหลาย
เออแต่มันต้อง
ฮ้อน
ที่ใครที่ใครซึมเฮากับเปื่อยแน่
แม่น
ว่ามันเข้ากักเด้มันหลายเดือนแล้วหนาวหลาย
หนาวบ่
มันจะหนาวบาด
บ่แดดนั่นน่ะอย่าคือพ้นสิตกเนาะอย่าคือพ้นสิตกได้ท่านผู้ชมเจ้ามาแรงบ่จ้ะหรือว่าพ้นตกแล้วเฮ็ดสิออกบ่จักเนาะไผว่านี่ได
เฮ็ดเลยเฮ้ยเฮ็ดบ่จะเคยไปหลอกป่า
ไผว่าว่าเฮ็ดปวกออกน่ะ
ไป
เราบอกให้ปวกออกเรา
อ่ะ
เห็นเด้เฮ็ดปวกกันเนาะ
เออ
โอ้ยฮักกับพ้นตกเมื่อวานนี่มาหาเฮ็ดปวกแล้ว
โพดใช่เนาะ
เฮาบ่เชื่อ
ไหนเราดู
ให้ประมาณ3-4มื้อเออเฮาคือว่า
เฮ้ยใบอีโนนเนี่ยเขาได้เฮ็ดปวกหลายเลย
เว้าอีหลีนี่เฮ้ยเจ้าว่ามันออกในดงบ่จ้ะ
บ่นะบ่มีดงเลยแต่พูดแบบหน้าเฮานี่
โคกไปเดียวกันน่ะ
โคกไปเบี้ยวกันนี่ ก็ไปลองเบิ่ง
จังสั้นบ่ท่านผู้ชม
ใส่น้ำตาลจังหวะ
ใส่น้อยหนึง
เออมันจะนุ่มอ่ะ
โอ้ย
ผู้บ่มักน้ำตาล
มัก
ผ่านแล้วว่า
มาแต่แม่มากิน
กินก่อนกินก่อน กินเลย
บ่พลาดหรอกเนาะลงทุนไปนำ
เต็งมาแต่กะแกงใช้ได้แต่ขาดยานั่งแบบเขียวๆเนี่ยยานั่งใส่เข่าตู้ไว้แล้วมันอยากเหี่ยว
เป็นน้ำพายเพิ่นท่านผู้ชม น้ำพายอันสาวดาวเนาะ พายเพิ่นสิพายบักใหญ่ๆ อันนี้เพิ่นไปนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาแซงนะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดนาแซง เถียงอันหลังนี้แล้วที่ว่าลูกชายเพิ่นตีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน อันนี้ลูกชาย มาเยี่ยมยาม <coughs> มาเยี่ยมยามน้องดาวเนาะ มากินแกงหน่อไม้อยู่หน้าเพิ่นท่านผู้ชม มากินแกงหน่อไม้อยู่เถียงนาน้องดาวเนาะน้องดาวแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่า แต่เฮิงเลยเฮาบ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นจักเทื่อเนาะมื้อนี้บุกหน้าเพิ่นเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นบ่ได้เมือเฮือนเนาะ แบบว่า แล้งก็อยู่นี่ ยามพ้นก็อยู่นี่น้องดาวน่ะแต่ว่าเพิ่นย่างเมื่อย่างไปย่างมาแต่ว่าเมื่อบ้านเฮาก็ใกล้เติบได้ท่านผู้ชม ใกล้กว่าหน้าเฮาอีกหน่อยนึงประมาณนี้แหละ แต่น้องดาว
น้องดาวเป็นลูกสาวกก
บุกหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จบชั้นป.1 ไปเรียนอยู่กรุงเทพ
<laughs> เฮ้ยแม่นอีหลีแต่มึงไปเรียนกรุงเทพมา
เรียนเองได้อีหลีหั่นแหละจบป.1 นะ แล้วก็บอกว่าดาวเอ้ยเขียนได้เด้อกอไก่เขียนอะไรเขียนบ่เป็นไก่ไข่เขียนก็บ่เป็นความปึกแห้งนะพี่น้องเอ้ยนางดาวน่ะปึกปึกป่านนี้ก็ลงไปเรียนเองเนาะไปเรียนภาษาไทย ปีเดือนก็บ่ฮู้จัก ป่านนี้ละเอียดบ่แล้ว
ชีวิต อันนี้ชีวิตของนางเด้อท่านผู้ชมชีวิตของน้องดาว
ขอยก็ลงกรุงเทพตั้งแต่
ตั้งแต่จากปีเลย
อายุ 15 ปีเนาะจนว่า30ป่านนี้จึงได้ขึ้นมาอยู่บ้านนี่นะเพิ่งสิได้มาอยู่บ้าน2 ปีบ่
แปลว่าขึ้นมาอายุ28 ปีแม่นบ่
ประมาณหั่นแหละว่า
ไอเลิฟ
มาอยู่นะ สบายดีพี่น้อง สาวดาวบ้านป่า
ขึ้นมาอายุจักปีก็เฮ้ย
27 ปีนี่
ลงไปจักปีก็
3 ปีนี่ ลงไปนั่นอายุ15
อันน้องดาวเพิ่นลงกรุงเทพตั้งแต่อายุ15
แม่นเจ้านาย
ปี
จะได้ห้องว่าดาว ดาวเฮ้อว่า ว่าแบบภาษาลาวใช่เจ้านายเจ้านายงงเลย บ่ได้เจ้านายน่ะก็ดีดีได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
โอ้
น้องดาวก็กินข้าวเจ้าบ่เป็นเพิ่นก็ไปซื้อข้าวเหนียวมาให้มาตุนไว้อาหารการกินกะห้องครัวที่อยู่ที่นอนเพิ่นจัดให้ดีดี
เพิ่นให้เดือนหนึ่งเท่าไหร่น้องดาว
เดือนหนึ่ง3,000เนาะพี่น้อง
โอ้ย
ตั้งแต่ทองบาทหนึ่งนะ5,000ตะกี้เนาะ
โอ้ ชีวิตของ
หาเงินมาเฮ็ดเฮือนเด้เฮือนอยู่ในบ้านนะเด้ของถูกเนาะตะกี้
แม่น ชีวิตของนางกะบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมา
ไปอยู่น้ำเพิ่น พอดี 6 ปี ไปอยู่นำเพิ่นก็ออก
อืมอืมอืม
ออกมาก็ไปอยู่นครปฐมไปอยู่นครปฐมไปเฮ็ดงานขนมปัง
ไปเฮ็ดงานขนมปังบ่เฮ้ย
แม่น
โอ้
เขาแบบแม่น้องอาเนยเด้แนะนำไป
อืม
ไปลงไปแรกๆไปให้น้องดาวไปเห็ดไปแบกขาหมูใหญ่เนาะน้องดาวบ่มีแฮง ยังจำได้อยู่เฮ้ยแบกแบบขาบางใหญ่บางใหญ่ให้ได้แต่ว่าย่อมเลยเจ้านายว่าน้องดาวเห็นบ่ได้ ไปก่อนนะยังจำได้อยู่ทุกมื้อนี่จนว่าลากกระเป๋ามาอยู่นำแม่น้องอาเนยอะเด้ เออเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีเนาะ
เพิ่นก็เลยหางานให้ใหม่
เออเพิ่นก็เลยพาไปแบบว่าไปสมัครงานนะพี่น้องเบิ่งในหน้าแบบสด
ประวัติ
ชีวิตเนาะชีวิตเพิ่นเนาะไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยตั้งแต่อายุ15ปีเพื่อสิได้
กว่าสิได้เงิน
เพื่อสิได้มีเฮือนอยู่เนาะแบบว่ามาแต่กรุงเทพก็2 ปีแล้วพุ่นน่ะ
จะว่า ความลำบากน่ะน้องดาวบ่ได้ย่านย่านแต่อันนั้นแล้ว
แต่บ่มีกินเนาะเฮ้ย
ย่านแต่บ่มีกิน ก็ไปหาเงินก็สิได้เงินแต่ละบาทเนาะเดือนชนเดือนให้เบิกมาให้พ่อให้แม่
อืม
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก่อน
อืมอืมอืม
เพิ่นก็เจ้านายบอกว่า ดาวเธอก็เก็บไว้ใส่แน่บ่เก็บใส่เงินบ่เป็นเด้
เพราะว่าตอนนั้นน่ะก็
ชาวบ้านก็ยังบ่จักเลย
บ่เพราะว่าตอนนั้นก็บ่มีเฮือนอยู่เนาะ
แม่นแหละ
ตะกี้บ่มีเฮือนอยู่ได้ท่านผู้ชม
เฮือนน่ะซ้ำเที่ยงหน้านี่เนาะผัด
แม่สามเทียงนา
ลูกเต้า
เบิ่งว่าเฮาสิให้เบิ่งก่อนเฮือนเพิ่นสิซ้ำเทียงนานี่แหละท่านผู้ชม ลงไปสู่ส้นจังได้มีเฮือนอยู่เท่าคุมื้อนี่เนาะบรรยากาศอยู่อันพายเพิ่นเด้อนี่ท่านผู้ชมป้าลำมันซะมางามเถอะเฮ้ยแล้วบอกขายบ่นี่นะ
ขายยะ
ลำมันนี่
บ่ได้ว่าสิปลูกกันเองเด้นี่
ป้า
บ่อยู่หน้า
อยากได้ไปแซมหานาของเฮาตายเบิดของเฮาน่ะ
ปลูกใหม่นะ
ตู้นาเหนือน่ะตายเบิดแบบว่าป้ายแห้งๆเหงอะๆนี่แต่คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป้าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี
มาพี่แน่น้องดาวสี
น้อง
สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ยป่องปลายนางดาวว่าสิส่วนเอื้อยเสนี่ข่อยลงไปเล่นน้ำได้ดอกหากว่ามันแดดสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
เมื่อใหม่ก็เลยค่ำๆจังสิลง
โดย